สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามาคุยเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับว่าเป็นยังไงแล้วหลังจาก สิบ ล้านสิทธิ์นะครับวันนี้ผ่านไปหนึ่งวันครึ่ง เหลืออยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับมีหลายคนบอกว่าลงทะเบียนไม่เป็นลงทะเบียนไม่ถูกนะครับก่อนที่จะลงทะเบียนนะวันนี้มีข้อพึงระวังแล้วก็ข้อที่จะสังเกตให้พี่น้องอสมได้รับทราบก่อนที่จะลงทะเบียนกันนะครับหากท่านได้รับสิทธิ์นะและก็มีการใช้สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งแล้วท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับมันเป็นยังไงนะครับโครงการคนละครึ่งนี้คือสนับสนุนให้กับเกษตรกรรายย่อยกลุ่มรายย่อยต่างๆนะครับรวมถึงร้านค้าร้านร้านค้ารายย่อยที่จะลงทะเบียนกับแอปเป๋าตังและก็ใช้บริการนะครับในร้านค้าที่มาลงทะเบียนส่วนช็อปดีมีคืนนั้นนะครับส่งเสริมกับกิจการของผู้ที่มีเลขทะเบียนพาณิชย์นะมีเลขทะเบียนพาณิชย์แล้วก็ใช้จ่ายโดยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับอันนี้ถ้าพี่น้องอสมเลือกก็จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่ตามสะดวกนะครับว่าจะใช้จ่ายวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสูงสุด สามพัน บาทนะครับระยะเวลาตามโครงการหรือว่าจะไปลดหย่อนภาษีนะครับ สามหมื่น บาทนะครับพี่น้องลองคิดดูก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทะเบียนแต่ว่าถ้าลงทะเบียนไปแล้วทำอย่างไรนะครับลงทะเบียนเมื่อวานก็จะมี เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าท่านให้ท่านใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่เมื่อลงทะเบียนแล้วโดยเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับถ้าท่านยังไม่ลงทะเบียนใช้นะครับหมายถึงท่านยังไม่ไปใช้เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะหมดสิทธิ์ทันทีตรงนี้แหละครับถ้าหากว่าท่านจะเปลี่ยนใจนะครับว่ายังไม่อยากจะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับท่านก็ไม่ต้องไปใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันนะครับระบบก็จะยกเลิกสิทธิ์ของท่านนะครับท่านก็จะสามารถไปใช้สิทธิ์ของโครงการช็อปดีมีคืนได้นะครับซึ่งสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่มีผู้ประกอบการเป็นนิติบุคคลและก็มีเลขทะเบียนพาณิชย์นะครับแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ สามหมื่น บาทนะครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ลองคิดและตัดสินใจดูนะครับ พี่น้องอสมครับหลายๆท่านบอกว่าลงทะเบียนไม่เป็น นะครับเรามาดูกันช้าๆเลยนะครับว่าการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับแต่ละขั้นตอนทำอย่างไรครับ ครับอันดับแรกเราก็ไปที่ Google Chrome จากนั้นพิมพ์ค้นหา คนละครึ่ง .com นะครับเมื่อเปิดมาแล้ว ก็จะเจอ หน้าโครงการคนละครึ่ง นะครับ เราก็ดูจำนวนสิทธิ์ เหลือเท่าไหร่นะครับกดเมนูลงทะเบียนรับสิทธิ์ นะครับกดสำหรับประชาชนนะครับด้านบน ด้านล่างสำหรับร้านค้าซึ่งเปิดลงทะเบียนมาแล้วตั้งแต่ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม นะครับแต่สำหรับ ประชาชนทั่วไปเริ่ม สิบหก ตุลาคมนะครับกดเลยครับ หลังจากนั้นท่านก็จะได้รับข้อความว่า หากท่านได้รับสิทธิ์และมีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนตามที่ผมได้อธิบายไว้นะครับหากว่าท่านตัดสินใจว่าจะลงทะเบียนแน่นอน กดลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับก็จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับอ่านให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าเราจะต้องมีแอปเป๋าตังมี การดำเนินการ ต่างๆเกี่ยวกับการรับเงินจ่ายเงินนะครับเมื่อเข้าใจแล้วก็ติ๊กนะครับข้าพเจ้าได้อ่าน และตกลงยินยอมตามรายละเอียด ข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นติ๊กปุ๊บก็กดยืนยัน นะครับหลังจากนั้นก็จะ เข้าหน้าลงทะเบียน นะครับพิมพ์คำนำหน้าชื่อพิมพ์ชื่อ พิมพ์เลขประจำตัวประชาชน พิมพ์รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับวันเดือนปีเกิด นะครับ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะครับถ้ามี นะครับ ก่อนจะคลิกลงทะเบียนนะครับมีตัวอักษรสีแดงขึ้นมาอีกครับว่าหากท่านได้รับสิทธิ์และมีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมมาตรการช็อปดี มีคืน นะครับจากนั้นท่านก็ลงทะเบียนนะครับกดลงทะเบียนถ้าท่านตัดสินใจว่าท่านจะลงทะเบียน เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภายในสามวันจะมี เอส เอ็ม เอส มาแจ้งท่านนะครับแต่ก่อนจะมี เอส เอ็ม เอส มาแจ้งท่านก็จะมีรหัส โอ ที พี ให้ท่านลงก่อนรหัสหกหลัก นะครับ พอมีรหัส โอ ที พี ลงเสร็จเรียบร้อยเป็นการยืนยันว่าท่านลงทะเบียน นะครับ ภายในสามวันก็จะมี เอส เอ็ม เอส มาบอก ท่านว่าการลงทะเบียนของท่านเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับท่านก็รอใช้สิทธิ์วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นต้นไปได้เลยนะครับใช้สิทธิ์ในเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่า หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนั่นเองนะครับในแต่ละวันนะครับใช้สิทธิ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หากว่าไม่หมดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านก็สามารถสะสมไปวันอื่นได้ ครับพี่น้องอสมครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารก่อนใคร และหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สำหรับท่าน โปรดแชร์และส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ